เรื่องย่อซีรีส์จีน Amidst a Snowstorm of Love ลมหนาวและสองเรา รับชมได้ทาง WeTV อดีตอัจฉริยะนักสนุกเกอร์มืออาชีพหลินอี้หยาง ได้พบกับอินกัว นักสนุกเกอร์ก้าวลูกดาวรุ่งที่กำลังมาแรง ในค่ำคืนที่เกิดปรากฏการณ์พายุหิมะตกอย่างหนัก ซึ่งยากที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ ที่สำคัญหลินอี้หยางได้ตกหลุมรักอินกัวเพียงแค่แรกพบ หลินอี้หยางเคยเป็นนักสนุกเกอร์ผู้โด่งดัง แต่ในการแข่งขันแมตช์หนึ่ง เขาทำให้กรรมการขุ่นเคืองโดยไม่ตั้งใจ เนื่องจากได้คัดค้านคำตัดสินที่เขามองว่าไม่ถูกต้องและไม่เป็นธรรม และได้ประกาศเลิกแข่งขันทันที ส่งผลให้เขาลาออกจากอาชีพนักสนุกเกอร์ไปนับจากวันนั้น การปรากฏตัวของอินกัวได้เปลี่ยนชีวิตของอี้หยางไปอย่างสิ้นเชิง เธอทำให้เขากล้าที่จะออกไปเผชิญความจริง หลินอี้หยางเริ่มตามจีบอินกัว และกลับมาสานฝันหวนคืนเกมสนุกเกอร์ที่เขารักได้อีกครั้ง สุดท้ายทั้งสองคนก้าวเดินไปถึงจุดสูงสุดในอาชีพ หลังจากนั้นก็ได้อุทิศตัวเพื่อบิลเลียดอาชีพ พร้อมทั้งส่งเสริมการพัฒนาโครงการบิลเลียดฟิตเนสระดับชาติ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามชม